ร้านนะฮะ เก็บภาพให้ด้วยครับเก็บภาพ
เอา ใครเทก่อนใครเทก่อน
และไว้ให้ด้วยกันแล้วกันนะครับ มาแล้วคันแรกชื่ออะไรครับบอกชื่อด้วยครับจะเป็นการดีที่สุดครับชื่ออะไรครับโชเฟอร์
ใครเทก่อนนี่
โอ๊ะโอ๊ะถามที่โชเฟอร์ชื่ออะไรบอกหน่อยเร็ว
ใครเทก่อน
อ่ะโชเฟอร์ชื่ออะไรคันแรกที่จะลงชื่ออะไรถามหน่อยครับ
สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องรถดั้มซิ่งดินด่วนครับ เดี๋ยวจะเริ่มเทแล้วครับ
คันแรกชื่ออะไรครับอ้าวที่จะลงเมื่อกี้นะครับถอยนิดนึงครับ เสียงแตรดังๆเกิดขึ้นนะฮะ
วัดพระธาตุ
นี่เลยครับจังหวะสามชาติของแตรเรานะฮะ
ภูผา สวัสดีครับผม เป็น
มาแล้วครับคันแรกครับ
เอาเฮ้ยคันแรกเลยเหรอ
โอ้ท่อสูบเต็มเปี่ยมนะฮะเย็นสูบเลยครับ
เสียพีครับเสียพี
คันนี้ครับสุดยอดทีเดียว พี่ต่อก็ควบคุมเองมาเองนะครับนี่ทีมงานไอ้หนุ่มรูปหล่อครับวันนี้ มาลงครับอาสาสมัครมีควบคู่กันมาด้วยครับไม่รู้หนูชื่ออะไรหนูชื่ออะไรหนู ยกเลยครับยกเลย
เป็นสติ๊กเกอร์อะไรอยู่ตรงนั้น
ยกเลยครับ ยกต่อครับวันนี้มาเจ้าของ
เออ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 
เสียงก็คือแรงเหมือนเจ้าของมันเลย แรงเหมือนเจ้าของมันเลยครับคันนี้ โอ้โหนี่ธรรมดาครับสี่สิบล้อ
เสียพีหนีกระเจิง เออวันนี้เอาหินมาครับผม
เอารถ ผ่านไปแล้วครับคันนี้ครับคันที่สองมา โอ้โหแรงครับ ไม่ธรรมดาครับอีกคันนึงครับอาเทเลยครับ
เสียก้อย
โอ้โหนี่ นี่ไม่ธรรมดาครับถือแตรครับ
อนุโมทนาสาธุบุญครับ
ใครว่างช่วยลงปูนหน่อยครับทีมงานใครว่างช่วยลงปูนหน่อยครับ
วันนี้ ได้
ลงลงไปช่วยลงปูนเลยครับที่ต่อตรงเรียบร้อยครับโอ้โหเป็นสูตรเหมือนกันพ่อนะครับเป็นส่วนครับท่านนี้ครับ
บุญทั้งคนทำทั้งคนดูครับ เออ ไป
วันนี้ทีมงานยูทูบเบอร์ของพี่
ไม่รู้กลับเลยหรือเปล่านะ
เจริญทรัพย์นะครับ รถติดรถบังรถ
น่าจะจอดรวมตัวกันก่อน
อะไรท่านถ่ายทำหมดครับนี่ทีมงานยูทูบเบอร์ภาคเองนะฮะคนกันเองเลยครับ
เออเออโอ้ ไอ้แว่นอะไรครับหล่อใช่
ชาติเจริญทรัพย์นะครับ เสียงท่านในภาคโอ้โหเหมือนคนเขมรเออเขมรสระไซยืงเลยนะฮะเสียงเรียงแกครับที่ชาติเจริญทรัพย์นะครับ
อันนี้หล่อมากเลย
ยูทูบเบอร์อีกท่านหนึ่งที่อยู่อำเภอนางรอง
น่าจะเทหินก่อนนะครับ
ของเรานะครับ อ่าช่วยดูด้วยครับทีมงานเราช่วยดู
อันนี้ทรายเหรอ
อยากฟังเพลงนี้ใช่ไหม
เอาทรายเทไหนอ่ะ
เอออยากฟังเพลงแล้วอ่ะทีมงานเราเตรียมเพลงครับจังหวะมันๆนี่เลยครับ
นี่เอาทรายมา อู้รถใหม่เลยดินี่
อะไรครับ สไตล์ที่ข้างกันนี้ครับ เดี๋ยวไปเทปูนเทปูนก่อนเททรายที่ข้างเขาอยู่พอดีครับ
น่าจะคิวเดียว คิวละ
อ่ะท่านเลขาสว่างครับเลขานายกองค์การบริหารส่วนตำบลโคกมะม่วงครับ
แถวนี้ก็แพงนะคิวละห้าร้อยนู่นนะ อู้รถใหม่เลยครับประเดิม
นำ รถเล็กมาร่วมด้วยเลยครับ
โอ้อะไรเนี่ยอินตานหรือเปล่า โอ้อินตานครับ
ดูนี่ครับจากทีมงานด้วยนะครับพี่ต่อช่วยดูด้วยนะครับขอบคุณทีมงานพี่ต่อครับขอบคุณ เจ็ดพันนะครับ อยู่ร่วมด้วยกันครับได้นำ อิฐหินปูนทรายครับมาร่วมกันทำพระป่านะครับถือว่าเป็นประวัติศาสตร์ของอำเภอประคำเรานะฮะ
ขอบคุณทีมงานทุกท่านครับ
ที่ได้ทีมงานทุกท่านมาช่วยกันนะครับไม่ว่าจะเป็นชาติเจริญทรัพย์นะครับยูทูบเบอร์ชื่อดังแห่ง
ที่มาร่วมบุญในวันนี้นะครับ
ประเทศไทยนะฮะที่เดินทางมาร่วมครับ ทรายคันแรกลงเรียบร้อยเลยครับโอ้โหนะครับนี่ เม็ดทรายหนึ่งเม็ดนะครับสามารถสร้างลานปฏิบัติธรรมแห่งนี้ได้
โอ้สุดยอด
มาทางไปเลยครับ
โอ้ย เอา กระบะครับโอ้ เอออันนี้ ดี โฟร์ ดี ครับ โอ้โหยกล้อยกล้อ เออโอ้ อันนี้ยกไฟฟ้าเหรอครับ อ๋อคันต่อไปเซียเบียครับ
ทีมงานขออนุญาตปิดเพลงนิดหนึ่งนะฮะได้ไหมครับ ปิดเพลง ปิดเพลงนิดนึงนะฮะพอดีกำลังถ่ายทำ YouTube อยู่นะครับอ่ากำลังถ่ายทำ YouTube อยู่ครับเดี๋ยวผิดลิขสิทธิ์นะฮะ
เดี๋ยว ขอบคุณมากครับ
เดี๋ยวไม่ได้ตังค์นะ ปิดเพลงไว้ก่อนครับเดี๋ยวค่อยเปิดนะฮะขออภัยขออภัยแม่ครัวด้วยนะครับพอดีกำลังถ่ายทำ YouTube อยู่ครับเป็นการลงนะครับ
เดี๋ยวเลย
ขอบคุณพี่ชาติเจริญทรัพย์นะครับที่ YouTube นะฮะและทุกท่านเลยที่มาร่วมกันถ่ายทำนะครับในการนะครับงานพระป่าอิฐหินปูนทรายนะครับในการทำครั้งนี้ครับขอบคุณขอบคุณทีมงานรถไถนะฮะที่เดินทางมาร่วมกันช่วยกันนะครับช่างต่อนะครับพี่ต่อครับ
นี่สายด้านเขา
ขอบคุณที่พี่หนุ่มใจดีทุกคนนะครับที่ร่วมกันนะเดี๋ยวให้รถไถเคลียร์ทางก่อนนะครับนะหลายคัน
จอไหน โอ
ขอบคุณทีม้งาน YouTube ทุกช่องนะครับไม่ว่าจะเป็นที่ชาติเจริญทรัพย์นะครับที่มาถ่ายทำนะครับให้คนทั่วโลกได้เห็นนะครับและถ่ายทำหน้าถ้ำด้วยนะครับด้านหน้าถ้ำด้วยนะครับ เป็นสถานที่ปฏิบัติเก่านะครับหรือทีมงานสหายนะฮะตรงนี้เป็นฐานทัพเก่านะครับ
มาไอ้
เป็นดินแดนที่มีคนเคยอยู่นะครับขอบคุณพี่ต่อนะครับโอ้โหรถก็แรงคนก็แรงครับทุกท่านนะฮะที่เดินทางมาร่วมนะครับในการทำผ้าป่านะครับ
ทรายครับ สามคิว
หินปูนทรายนะครับ ที่ร่วมกันสร้าง นะครับในการสร้างอะไรครับสร้างลานปฏิบัติธรรมแห่งนี้ครับลูกเดนยิ้มเป๊ะยิ้มเป้ยเลยครับมีงานทำแล้วต่อไปอย่างนี้ไป <laughs> ลูกเนนบอกว่าปูนหมดผู้ใหญ่สุพจน์เลยงั้นไม่เป็นไรต่อไปลูกเนนมีงานทำแล้ว
ฮะ เงียบอ่ะ น้ำมันไม่ค่อยมี
เออ มีงานทำเยอะแล้วนี่ครับทรายมาลงชั้นแรกแล้วครับ
ตามจ้าหน่อยตามจ้าหน่อย
โอ้โหครับมีกระรถแรงๆครับ
เออไหนเสียพี่ก็อยากเห็นอ่ะเสียพี่ก็อยากเห็น
ทีมงานช่วยขนมาช่วยแบกกันแบกปูนด้วยนะครับคนไหนที่เป็นผู้ชายที่มีแข็งแรงนะครับหรือว่าแข็งแรงช่วยแบกปูนด้วยครับ
สับระเบิดหน่อย
โอ้โห โอ้โหดูครับหนังสุดยอดเลยครับ
เออ
โอ้โห
สู้เสียพี่ไม่ได้หรอก
ไม่ธรรมดาครับ พี่ต่อก็ไม่ธรรมดาครับนี่เจริญทรัพย์ก็ไม่ต้องห่วงครับ
ฝั่งนี้ลงปูนครับ
ทีมงานยูทูบเบอร์
นี่มีน้ำด้วยดูเห็นไหม
นะครับเกี่ยวกับรถนะครับทุกอย่างนะครับ
มีปูนมีน้ำ นี่ครับ
ท่านทำได้หมดเราดูผมติดตามเป็นเอฟ
โอ้สุดยอดเลยครับดิเห็นไหม
ซี ท่านนะครับ ก็ได้ยินเสียงท่านพากย์เนี่ยสุดยอดครับวันนี้มาเห็นตัวจริงเสียงจริงครับรูปหล่อนะครับสองรอนะครับมีผู้สาวติดหลายคนนะครับ
พี่น้องสายบรรทุก สุดยอด
<laughs> ทีมงานยูทูบเบอร์ครับ โอ้ยมีแต่คนแข็งแรงนี่แหละถูกต้องครับช่วยกันครับช่วยกันคนเล็กคนหน่อยครับแบ่งปูนนะฮะคนละสิบยี่สิบลูกของใครครับนี่ของใคร ทีมงานไหนครับเอาปูนมา
โอ้คันนี้มาจากไหน น่าจะอยู่แถวนี้นะพี่ อ่ะ รถประคำ อ๋อหน้ายักษ์
นี่เอามาปูนอีกหลายลูกครับ ขนเองแบกเองทำได้ครับนักเลงพอ
วนเต็มกตีเลย ประมาณกี่คันวันนี้
วันนี้ครับถ่ายทำได้นะครับติดตามนะครับ ในการลงดินนะครับในการทำบุญได้นะครับกับช่อง
โอ้ รองแก้ว
YouTube หลายๆช่องนะคนไหนที่มีช่องก็แจ้งผมด้วยนะครับ คนไหนที่มีช่องให้พิชาเจริญทรัพย์ช่วยถ่ายทำด้านหน้าทำด้วยนะครับด้านหน้าทำด้วยนะครับ รถดั้มซิ่งดินด่วนนะครับ
อ่า
อีกหนึ่งช่องครับของ YouTube ครับ เนาะช่องนี้ก็ไม่ธรรมดาครับรถดั้มซิ่งดินด่วน ไม่ธรรมดาเหมือนกันครับโอ้โหเสียงนะฮะแตร
ไม่ธรรมดา
สะใจลูกเนนไปเลยครับวันนี้ <laughs> ลูกเนนถ่ายภาพผมด้วยนะครับพอดีแบตผมหมดนะฮะลูกเนนเก็บภาพให้ผมด้วยครับส่งให้ผมด้วยนะนะครับ
หวานแหววหวานแหววเลยคันนี้เอาทรายมาเดก้า
โอเคครับพี่โอ้โหดูคันนี้สีเขาเรียกสีอะไรครับนี่
สีชมพู
สีหวานแววเลยนะครับ สายสวยด้วยครับ
อู้ได้ทรายได้หินเยอะมากครับงานนี้
วันไหนที่มีช่องนะครับอยากให้ผมถ่ายทำก็บอกด้วยนะครับขอบคุณทุกท่านนะฮะทุกช่องเลยครับช่อง YouTube ทุกทุกทุกช่องเลยนะครับ
ไปไปบอกเขาอ่ะ เมมล้อเหล็กอ่ะไปบอกเขาดิช่องอ่ะ
สายรถซิ่งดินด่วนในอีกหนึ่งช่องนะครับติดตามได้นะครับกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนที่ทำช่องนะครับ
เออ
และก็ทีมงานชาติเจริญทรัพย์ติดตามให้ด้วยครับกดไลค์กดแชร์ให้กันภาพแบบนี้ครับ
เอา คันต่อไปครับ
เรามาร่วมกันสร้างนะครับถนนรอบ ศูนย์ปฏิบัติธรรมแห่งนี้ครับถ้าเป็นอย่างนี้สองปีก็น่าจะได้ถนนรอบ ถ้ำภูผานะฮะวัดพระธาตุภูผาถ้ำสารมีแห่งนี้
ได้เยอะอยู่นี่ครับดู เห็นลงไม่กี่รถก็ได้หลายก็
นะครับ ก็ถ้าได้แบบนี้เราคงจะช้างสร้างเสร็จนั่นแหละนะครับ
อย่างเยอะเลยนะนะ มาคันต่อไปครับ
โอ้โหคนเยอะครับ คนใดที่อยากได้ของฝากนะครับฝั่งนู้นเด้อเดี๋ยวโฆษณาให้แล้วนะครับนั่นลำไยน้ำแร่ดินภูเขาไฟเราไปชิมดูครับชิมแล้วก็ถูกใจก็ซื้อ
ทราย โอ้
โอ้โหรถคันนี้แรงมากเลยครับโอเคครับพี่ครับโอ้ย แปดสี่สามศูนย์เจ็ดครับโอ้โหแรงเหมือนเจ้าของเขาเลยครับเฮ้ย ดูแต่เสียงก็รู้ครับหวานเจ้าเลย นี่ครับทีมงาน ของเราครับ
แปด อี
โอ้โหครับแรงทีเดียวครับ
สับระเบิดหน่อย สับระเบิดหน่อย
วันนี้ช่อง YouTube ยูทูบเบอร์มาหลายช่องด้วยกันนะครับ ยูทูบเบอร์มาหลายช่องด้วยกันครับประเทศไทยเรา
มาครับต่อไปครับ
นะครับ ซึ่งเรามีก็ท่านพระมหาวิจารณ์
ตอนนี้มาจากลำปลายมาศ
พระมหาวิจารณ์ธานุรโนรองเจ้าหน้าอำเภอประคำเป็นผู้ดำเนินการนะครับเป็นผู้ก่อสร้างเป็นผู้ผู้สร้างที่คิดสร้างนะครับแห่งนี้โอ้โห
เออ
คันนี้ก็แรงครับเจ็ดศูนย์เก้าศูนย์เจ็ดหนึ่งครับ สีเหลืองนะครับ เดี๋ยวดูท่อแกครับสุดยอดเลยครับท่อซิ่งสุดยอดเลย นะครับวันนี้ได้เห็นรถแปลกๆสวยๆครับขอบคุณทีมงานที่แบกปูนนะครับโอ้เก่งครับขอให้ถูกหวยรางวัลที่หนึ่งทุกคนนะฮะขอให้ได้เมียเยอะๆเออไม่ใช่ขอให้มีคนรักเยอะๆก็แล้วกันนะครับ <laughs>
หม้อใหญ่
โอ้ยผู้ใหญ่อุดมอยากได้อีกสองคนนะมาแบกแล้ว <laughs> พี่บึกมาแบกแล้ว <laughs> ขอให้ทุกคนทุกท่านโชคดีมีชัยโอ้นี่คือน้ำใจครับ ปูนเป็นร้อยลูกเลยนะครับขอบคุณทุกท่านครับคนละเซอร์เราไม่ทิ้งกันนะครับคนไทยไม่ทิ้งกันนะครับเราก็ประสานที่เขตนะที่เขตก็ถามประสานเลยเป็นทีมกู้ชีพกู้ภัย
เอานี่ก็ ปูนครับฝั่งนี้นะครับปูน เออ
ให้การประสานงานที่ช่วยเหลือพี่น้องที่ประสบภัยนะครับ ในภาคอีสานเรานะครับและภาคเหนือนะครับที่ประสบภัยนะครับนี่ก็คือในทีมงานน้ำใจของพวกเรานะครับและโอ้ใจเย็นๆพี่ใจเย็นโอ้โหแรงมากเลยทีมงานล่ำไร ทีมงานนี่ทีมงานเดิมไหมครับทีมงานเดิมใช่ไหม ปูนที่ทีมงานเดิมใช่ไหมทีมงานรับไรใช่ไหมโอเคขอบคุณครับคุณทีมงานขอเพิ่มเติมนะทีมงานรักลำไรเลยฮะโอ้โหแปลเป็นไทยไม่รู้ครับผมเป็นคนครับเป็นคนกรุงเทพนะฮะเราไม่รู้ภาษาแปลว่าอะไรโอ้แข็งแรงด้วยครับ ซื้อเองแบกเองลงเองนักเลงพอครับทีมงานรักลำไร <laughs> โอ้อัปเดตที่ทราบแล้วว่าที่ทราบเป็นไงบ้างนะฮะเราก็ทำแบบในเรื่องของภาคเกษตรนะเรื่องของอะไรต่างๆนะครับจะมีผู้ติดตาม
มาครับคันต่อไปครับ อันนี้มาจากไหนกันครับนี่ ฮะ ประคำ
นะครับตอนนี้ก็มีผู้ติดตามประมาณ
วัยรุ่นประคำ อืม
เจ็ดหมื่นกว่าคนนะครับก็เริ่มตามที่ทราบแล้วนะครับผู้ติดตามตั้งแต่เจ็ดหมื่นกว่าคนแล้ว
เอา
นะครับขอรุ่นนี้แรงมากเลยครับถอยตรงชายเลยครับอ่ะรับเลยพี่รับเลย ขอบคุณครับขอให้ท่านมีโชคมีชัยนะครับคิดประสงค์สิ่งใดก็ขอให้สำเร็จรุ่งโรจน์ไปด้วยดีนะครับให้เงินไหลกองทองไหลมาเต็มหน้าบ้านของท่านที่เอาเอาทรายเอาหินมาลงวันนี้นะครับทำสิ่งการใดๆก็ขอให้สำเร็จรุ่งโรจน์ด้วยดีนะครับบารมีของหลวงปู่หลวงพ่อนะครับปู่ขอยโสธโรบารมีเจ้าพ่อนะครับที่ดูแลถ้ำภูผาวัดพระธาตุภูผาแห่งนี้นะครับเจ้าพ่อขุนด่านพลานดงนะครับที่ได้ดูแลวัดพระธาตุภูผาแห่งนี้ท่านได้ยิ้มออกและเห็นว่านี่คือน้ำใจของพี่น้องเราชาวไทยพี่น้องเราที่เดินทางมาร่วมนะครับในการ
แม่ดูท่อเขาดิ วนด้วยเด้อนะ เออ โอ้
นะครับมีคนเคยอยู่มีคนเคยทับ
นี่ก็ช่างต่อครับ ขับรถไถเองเลย
เป็นฐานทัพใหญ่ของเหล่านะฮะสหายหรือฐานทัพใหญ่ของคอมมิวนิสต์นะครับที่อยู่ภาคอีสานแห่งนี้
ตรงนี้เขาบอกว่าเป็น
นะครับและอาทิเขาเราไปตั้งอยู่ที่ชุมชนบ้านโคกเขานะครับมีกว่า
อ่า ที่อยู่ของคอมมิวนิสต์
สองพัน ชีวิตที่เสียสละเพื่อ
สมัยก่อน
แผ่นดินของเขานะครับเป็นประวัติศาสตร์ที่น่าทึ่งนะครับที่มีบุคคลที่เป็นป่าเขาล้อมรอบแห่งนี้นะครับแต่ก็ครับดวงวิญญาณนะครับคอยดูพวกเราอยู่ว่าเราทำความดีเพื่อชาติศาสนาพระมหากษัตริย์เราทำดีเพื่อแผ่นดินเราทำความดีเพื่อพระพุทธศาสนานะครับเป็น
ไล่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 
พลังอันสำคัญเป็นพลังที่ดีเยี่ยมนี่คือทีมงานนะครับ ด้วยการสละกระตุกกระใจนะครับในการสร้างนะครับอยากให้มีภาพประวัติศาสตร์แบบนี้ อีกหลายๆครั้งนะฮะทุกๆปีนะครับในนามของ
อ๋อ ร็อกกี้
ผู้นำชุมชนนะครับผมผู้ใหญ่สุพจน์เจริญรำนะฮะตำแหน่งผู้ใหญ่บ้านโคกม่วงหมู่ที่สามนะครับได้เห็นภาพแบบนี้นะครับและได้ประสานงานกับทางทีมงานพิเศษ
บรรยากาศตอนนี้เริ่มจะร้อนแล้วครับ
นะครับให้ช่วยมาเป็นพิธีกรให้ช่วยมาเป็นผู้บรรยายให้ด้วยก็ขอบคุณนะครับที่ให้โอกาสให้เกียรตินะครับถึงพูดก็ไม่เก่งพูดไม่เพราะเหมือน้พี่เกศจะพูดไม่เก่งพูดไม่เพราะเหมือนทีมงานพี่ต่อต้องขออภัยด้วยนะครับพูดไม่เก่งพูดไม่เพราะเหมือนพี่ชาติเจริญทรัพย์ต้องขออภัยนะครับที่ให้โอกาส
แดดออก จ้าเลย โอ ท่อเยอะแท้ เออ สิบล้อก็มานะครับ
เสียสละเวลาของตนเองนะสละทรัพย์อันมีค่าของท่านมาร่วมบุญนะครับในการสร้างวัดพระธาตุภูผาถ้ำสารมีแห่งนี้นะครับบูรณะวัดบูรณะสถานที่ศูนย์ปฏิบัติธรรมแห่งหนึ่งของจังหวัดบุรีรัมย์ซึ่งมีการประพฤติปฏิบัติธรรมนะครับมีงานใหญ่ถึงสองงานที่ผ่านมานะครับก็คือสามงานที่ผ่านมานะครับบวช
หนึ่งคัน หินคลุกหรือเปล่า น่าจะหินคลุก
ปีสองพันห้าร้อย หกสิบสองหรือเปล่านะครับจำไม่ได้ครับมีพระคุณเจ้ามาร้อยกว่าชีวิตนะครับที่บวชโครงการเฉลิมพระเกียรตินะครับ
ขอบคุณทีมงานครับที่เสียสละเวลาเสียสละทรัพย์นะครับมาในวันนี้นะครับ
และครั้งที่สองก็ บวชที่จังหวัดบุรีรัมย์นะครับแล้วก็ครั้งที่สองนะครับบวชเณรนะครับเพื่อเฉลิมพระเกียรติเจ็ดสิบสามรูปนะครับ
ทำบุญได้บุญครับทำดีได้ดีครับผม
บวชเณรอยู่ณที่แห่งนี้
อันนี้ไม่ได้ทำบุญ
นะครับเป็นศูนย์ปฏิบัติธรรมแห่งนี้นะครับที่ดูเณร
เอ่อ เอาหน้านะ
โดยเป็นโครงการเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาหกรอบ
<laughs> ทำบุญด้วยใจจริงครับ
ผู้เจริญทั้งหลายได้มาสร้างดินแดนแห่งนี้พูดแล้วขนลุกเลย
คันต่อไปครับเสียบอยบุญประสานนะครับผม สายบุญ
นะครับก็ถือว่าเป็นดินแดนที่ศักดิ์สิทธิ์
เออ รถหล่อมากเลย
เป็นดินแดนที่เคยมีประวัติศาสตร์เป็นเวลาช้านานนะครับไม่รู้กี่ยุคต่อกี่ยุคไม่รู้รุ่นต่อรุ่นนะครับคนกี่คนไม่รู้
บรอนกากเพชรนะครับคันนี้
นะครับแต่ ทราบว่าสถานที่แห่งนี้เป็นฐานทัพเก่าของเหล่าคอมมิวนิสต์หรือเหล่าสหายนะครับต้องขออภัยนะครับที่คนที่เป็นคอมมิวนิสต์เก่าหรือเหล่าสหายเก่าต้องขออภัยด้วยนี้นะครับสหายหรือคอมมิวนิสต์แค่นั้นเองนะครับขอขออภัยด้วยนะครับอาจจะเรียกชื่อท่านผิดนะครับตรงนี้เป็นฐานทัพเก่านะครับเป็นที่ชุมนุมเป็นที่ประชุมเป็นที่ที่อยู่ด้านล่างคนไหนไม่เคยไปดูไปชมนะครับด้านล่างจะมีถ้ำเข้าไปอยู่นะครับ
บวกเอ็มตีระเบิด นี่เรายืนอยู่บนหินเลยนะครับตรงนี้เป็นหินแบบ
และด้านหน้าจะมีหินเพลิงนะครับก็จะมีหินตั้งนะครับแล้วมีพระธาตุตั้งอยู่ด้านบนนะครับดังนั้นก็ไปชมไป
บน ไม่ไม่ไม่เชิงภูเขานะครับเป็นประมาณว่าเนินเนินสูงสูง
ดูกันได้ครับเป็น
นะครับ
ศูนย์ปฏิบัติธรรมที่สวยงามนะครับและเรากำลังสร้างนะครับสร้างเพื่อใครครับไม่ใช่เพื่อคนใดคนหนึ่งนะครับสร้างเพื่อพระพุทธศาสนาสร้างเพื่อรักษาดินแดนแห่งนี้เอาไว้นะครับและคุณและคุณแม่ ขออภัยคุณพ่อคุณแม่ที่บริจาคสถานที่แห่งนี้นะครับขอบคุณเป็นอย่างสูงก็แล้วกันครับโอ้โหเสียงหวาน เลยครับ นี่ครับของแท้ โอ้โหครับเสียงหวานแจ๊บเลยครับ เออผมอยากมีแบบนี้บ้างสักคันบ้างเลย
มา คันต่อไปครับ เค เอส
พวกเราอยากมีกับเขาไหมอย่างเงี้ย
เสียแต้มเสียแต้ม
เออนี่แหละครับเป็นสิ่งแปลกใหม่ที่เราไม่เคยเห็นเราก็ได้เห็นแล้วนะครับสิ่งแปลกใหม่ที่เราไม่ได้ชมก็ได้ชมกันเนาะ
หม้อใหญ่หม้อใหญ่
เออขอบคุณครับ เอ่อพิธีกรอยากกิน
นี่เอาทรายมาครับ
เมื่อเช้าตื่นมาแต่เช้าครับไม่ได้กินกาแฟ พอดีเขาถ่ายทำอยู่ครับเพลงเปิดไม่ได้ครับมันผิดลิขสิทธิ์ขออภัยจริงๆนะฮะ อยากเต้นอย่าใจเย็นๆนะครับกำลังถ่ายทำ YouTube อยู่นะครับ เดี๋ยวพอดีทีมงานเราเอามาเพื่อถ่ายทำ YouTube แห่งนี้นะครับเพื่อสร้างในสิ่งที่คนทั่วโลกได้เห็นนะครับหลายคนหลายท่านผู้ใหญ่สมมติพูดเยอะแท้ทำไมไม่ยอมพูดสักทีอ่าไม่เป็นไรครับพอดีเพลงขอขอที่หนึ่งก็แล้วกันนะครับ เพราะว่ายูทูบเบอร์มาเดี๋ยวจะเพลงจะเป็นเข้าลิขสิทธิ์นะครับตอนนี้ต้องเราต้องเห็นใจนะทีมงานยูทูบเบอร์เราด้วยนะฮะ
โอ้โหไม่เร่งเครื่องเลยเนี่ย
พี่ชาติเจริญทรัพย์ถ้าอยากได้พิธีกรไปบรรยายก็เชิญนะครับบอกผมได้ครับผมอยากไป
เออไป ช่วยนะคะ เออ
แต่ว่าเหลือเยอะผมอุตส่าห์ไป
โอ้ยเอาออกมาเลยดินะ
ทิ้งไปจริงๆแล้วหน่อยหมดแล้วลืม
โอ้
เดี๋ยวเสียใจเด้
คันต่อไปเสียดอมครับ ไม่ใช่ดอมดีเซลนะ <laughs> เฮ้ยไม่ใช่วินดีเซลนะเฮ้ยยกให้ดูหน่อยยกให้ดูหน่อยดิ
ครับเป็นสิริสำคัญนะครับบุญกุศลนะครับ ตอนนี้ก็เอาดินเอาหินเอาทรายเข้าวัดเป็นบุญกุศลโดยแท้เลยนะครับเพราะว่าไม่ได้ไปไหนไม่ไหลไปไหนครับเพราะทุกอย่างก่อสร้างหมดนะครับอิฐหินดินทรายที่ท่านนำมานะครับถือว่าเป็นการสร้างวัตถุนะครับให้กับวัดให้กับสถานที่ปฏิบัติธรรมนะครับถือว่าเป็นเนื้อนาบุญของแท้เป็นบุญที่หาข้อเปรียบไม่ได้นะครับเป็นบุญที่ใหญ่ที่สุดนะครับในชีวิตของเรานี้ได้สร้างบุญสร้างกุศลด้วยกันนะครับนำหินนำทรายเข้าวัดเนี่ยเป็นบุญกุศลที่ยิ่งใหญ่นะครับองค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสไว้ใน
โอ้ยขับรถยังไงให้ดับอ่ะ ยกกันชนหน่อย เออ ลง ลงพร้อมกันได้ไหม
พระไตรปิฎก แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมขันธ์ชัดเจนนะครับบอกว่าคนไหนที่อยากจะได้บุญกุศลนะครับซื้อที่ซื้อทางซื้อบุญเอาไว้ก็เอานำหินนำทรายมาสร้างนะครับสร้างวัดสร้างวานะครับคนไหนอยากจะรวยให้ทำทานอยากจะสวยให้สมาทานรักษาศีล
ใครอยากได้มาจัดเลยครับกันชนยกช่างต่อนางรอง เอาลงลง ลงไอ้นั้นด้วย
นะครับอยากจะเป็นคนดีของสังคมให้ประพฤติตัวประพฤติตนอย่าง
โอ้ยกได้สูงมากเลย
นะครับพี่ต่อพี่เจตได้หลายครับและก็หลายๆคนนะครับของพี่ชาติเจริญทรัพย์ก็ดีของหลายๆท่านก็ดียูทูบเบอร์หลายๆยูทูบเบอร์ก็ดีนะครับนี่คือบุคคลที่สร้างสรรค์นะครับให้คนทั่วโลกได้เห็นว่าเราทำอะไร
ลงกันชนอ่ะลง เซียวีครับ
นะครับถ้าเราทำดีแต่เราไม่มีคนเห็นไม่มีคนดูไม่มีคนเชื่อเอ่อไม่มีคนเห็นไม่มีคนดูเขาก็ไม่เชื่อเราแล้วครับนะครับถ่ายทำให้คนทั่วโลกได้เห็นว่านี่คือสิ่งที่สำคัญแต่สิ่งที่เราได้ร่วมกันประพฤติปฏิบัตินะครับในการสร้างนะครับบูรณะนะครับวัดวารามแห่งนี้ถือว่าเป็นบุญเป็นสิ่งที่เห็นแล้วก็ชื่นใจเห็นแล้วก็ดีใจนะครับ ดูนะครับเสียงแตรดังหวานแก้วขนาดนี้นะครับแล้วเสียงบุญจะขนาดไหนครับดังก้องฟ้า
ที่เทไม่ค่อยระทึกเท่าไหร่นะครับ
มาอะไรครับอีกหนึ่งทีมงานนะครับรถสีน้ำเงินสวยเข้มทีเดียวนะครับ เป็นภาพประวัติศาสตร์ที่ไม่เคยเห็นนะครับผมไม่เคยเห็นมาก่อนนะครับเคยเห็นแต่ในทีวีเคยเห็นในพิชาติเจริญทรัพย์ถ่ายทำอยู่นะครับแต่ผมไม่เคยเห็นรูปแบบแบบนี้นะครับสัญญากันนะครับพี่เกียรติบางแคปีหน้าวันที่ห้าตุลาคมนะครับสัญญากันอีกรอบหนึ่งนะฮะ ว่าเราจะมาทำแบบนี้พี่ชาติเจริญทรัพย์และทีมงานยูทูบเบอร์สัญญาทีนะครับพี่ต่อครับสัญญากันนะครับวันที่ห้าตุลาคมของทุกปีทำแบบนี้อีกนะครับขอความร่วมแต่ว่ามีทีมงานยูทูบเบอร์มาถ่ายทำขนาดนี้ผมเชื่อเหลือเกินนะครับพี่ต่อ
มาใกล้หมดแล้ว
มีคนรู้จักอีกเยอะพี่เจตมีคนรู้จักอีกเยอะพี่ชาติมีคนรู้จักอีกเยอะนะครับและหลายคนจะมีการรู้จักเยอะนี่คือบุญอันยิ่งใหญ่นะครับบุญที่เปี่ยมล้นขอบคุณไปยังเจ้าของโรงครัวโรงทานทุกท่านนะครับที่ได้ร่วมกันนะฮะทำอาหารทำอะไรให้กับพี่น้องเราได้กินได้ทานกันนะครับพิธีกรไม่ได้กินก็ไม่เป็นไรไม่เสียใจสักถ้วยสองถ้วยเออจะสมจะสมน้ำหน้าเขาเนาะ
อีกไม่กี่คันครับ หัวปลาดุกหก เอ็ม หกศูนย์ เสียเจิม น่าจะเป็นหินคลุกหรือว่าอะไร โอ้สามสี่สามสี่ ยกเลยครับ
เออสมน้ำหน้าเนาะไม่ไม่ไปจับกินทำไมสมน้ำหน้าเดนซีไม่ต้องมากระซิบเออไม่ต้องสมน้ำหน้าผมหรอก <laughs> เออเอาไม่เป็นไรครับอิ่มบุญอิ่มใจด้วยกันนั่งหลับไปด้วย
อ่ะ แหม รูปช้าง สี่ เอช เค ครับเสียงแบบนี้
ทุกท่านเดินทางโดยสวัสดิภาพทุกท่านเลยนะครับขอบคุณทุกท่านเลยนะครับหลายๆคนที่ยัง
เทเสร็จก็น่าจะ กลับกันแล้วครับไม่มีที่จอด
ไม่ได้
คนเทก่อนน่าจะกลับแล้ว
มาเห็นครับอย่างน้อยก็ได้เห็นทางทีวีนะครับมาแล้วหนึ่งคันครับรถแรงแรงฤทธิ์ครับรถคันนี้สีสวยทีเดียวครับใครออกแบบให้เนาะสีสวยทีเดียว นะครับไอ้หนุ่มรูปหล่อครับในขับรถคันนี้ครับโอ้โหสุดยอดทีเดียวครับฮีโน่สวยๆครับ ไม่รู้เครื่องเท่าไหร่ครับอีกสองร้อยแรงม้าหรือเปล่าครับแรงเหลือเกิน นะครับแต่ปีนี้นะครับถ้าทำถนนก็
การต่อไป
นะครับพี่ก็พี่อยู่บ้านพี่ดันเก่งอย่างนี้ไหมพี่
อ้าว ยังไงยังไงยังไงใจเย็นใจเย็น
ใช่ไหม เอออยู่บ้านกันอยู่อย่างนี้ดันขนาดนี้อยู่บ้านดันเก่งขนาดนี้ไหมครับ เอ่อมีคนกระซิบมาบอกว่าพี่ดันเก่งอย่างนี้ไหมนะครับ เออก็แซวกันนะครับ
โอ้ใครขับวะ
คนรู้คนเข้าใจนะถึงจะดันเป็นนะครับดูความแรงของพี่ต่อแกครับ
พอรวมช่าง นี่หล่อมากครับ หัวประดุก หก เอ หกศูนย์
โอ้ยคันนี้ครับสีชมพูหวานแหววเลยครับคนมีความรักนะฮะขับรถคันนี้ครับ สีชมพูหวานแหววเลยนะฮะคนที่ขับคงจะมีความรักนะครับ มีความรักแน่นอนนะครับอย่างน้อยก็มีหนึ่งมีสองมีสามมีสี่มีห้านั่นแหละนะครับเพราะคนมีความรักเนี่ยใส่สีชมพูรู้เลยครับ
พอรวมช่างครับ
รักในครอบครัวนะครับรักมีหลายรักนะฮะรักทั้งครอบครัวรักพี่รักน้อง นะครับรักเพื่อนฝูงนี่คนมีความรัก ใส่สีชมพูหวานแหววเลยครับบ่งบอกถึงความรักของตนเองนะครับ
มา อ้าวหินคลุกเทเลยครับ
โอ้แล้วนี้เรามีหินคุกด้วยนะฮะทีมงานหินคุกด้วยนะครับขอบคุณครับต่อไปรถผมจะไม่ติดตรงนั้นแล้วทุกทีผมติดตรงนั้นแหละครับ
เสียนัทโชคแสนศักดิ์
หน้าฝนนะพยายามติดตรงนั้นแหละขอบคุณทีมงานหินคุกนะฮะ
เออ
ดันนี่เห็นพี่ต่อดันเก่งไว้เราไม่กล้าดันว่ะ เออ ไม่เหมือนตาเมืองเนาะตาเมืองดันเป็นไหม เป็นเป็นต้องประวัติดันกับทั้งหมดทั้งทุกซอยนะเออโอเคดันเก่งพี่นางตาเมืองดันเป็นไหม ดันได้ไหม เก่งใช่ไหม ใช่ไหมเนาะ ดันรถนะครับอย่าคิดเป็นอย่างอื่นนะนะครับ เมื่อกี้
งานเข้าอะไรกันนี่ดำไม่ลงครับ
เอาบุรีรัมย์เรานะครับเป็นเป็นสถานเป็นเป็นเขาเรียกอะไรครับมีมีอะไรที่ไม่เหมือนใครนะครับตำบลโคกม่วงครับมีดินถึงสิบแปดตัวอย่างดินมีดินภูเขาไฟนะครับมีดินภูเขาไฟที่ปลูกทุเรียนนะครับราคาที่สูงที่สุดในประเทศไทยนะครับผมขายอยู่ที่สองร้อยกว่าบาทนะครับสองร้อยกว่าบาทนั่นแหละนะครับสองร้อย
ต้องใช้เครื่องมือพิเศษครับ <laughs> ข้างล่างข้างล่าง มุดข้างล่างเลย เออ นี่
กับสามร้อย สองร้อยเก้าสิบเก้าปีที่แล้วนะครับอยู่ที่ อ่า อยู่ที่ห้างละอดีห้างนะครับขายแพงมากเลยทุเรียนภูเขาไฟบ้านเรานะครับก็เป็นขึ้นชื่อของ
อันตรายเลย
ของทุเรียนของลำไยของเงาะนะครับ
มุดข้างล่างฝั่งโน้นน่ะ
ส่วนคนไหนที่อยากได้ลำไยไปฝากคนที่บ้านนะครับฝั่งนู้นนะครับรถคันขาวเลยครับไปเลยนะลองชิมดูลองทานได้ครับไม่รู้แม่ค้าผมอยู่ไหมนะครับ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ขอบคุณทีมงานทุกทีมงานนะครับ ทุกท่านเลยช่อง YouTube ทุกท่านเลยครับ
เออ ดีนะมันลงช้า
คนไหนที่มีช่อง YouTube ก็ติดต่อด้วยครับแจ้งด้วยครับ
อ่ะ
รถซิ่งดินด่วนทีมงาน YouTube รถซิ่งดินด่วนด้วยนะครับขอบคุณเป็นอย่างสูงกันแล้วกันนะครับ
ครับ รถดั้มซิ่งดินด่วนครับ เออจอดตรงนี้แหละร่มพอดีเลย อืม
โอ้คันนี้คันใหญ่ครับ สีเหลืองลาดลายลวดลายสวยเลยครับคันนี้ ถ้าเซลถ้าเขาถ้าเขาให้เซลเลยครับคันนี้รถคันนี้เจ้าของคนขับก็น่าจะก็น่าจะเจ้าชู้ไม่เบานะฮะเพราะว่าลวดลายเยอะ นะครับ ใช่ไหมครับ คนขับจะไม่เบาเท่าไหร่นะครับเพราะลวดลายขนาดนี้เจ้าชู้ขนาดไหนครับ <laughs> อันนี้แซวนะโอ้โหจริงครับดูจริงครับเสียงเสียงเบิ้ลรถก็โอ้จริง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 
เออ เออ
<laughs> ลวดลายขนาดนี้คนขับจะเจ้าชู้ขนาดไหนเอาว่ากันไปครับแซวกันไป <laughs> พี่เกียรติยิ้มเลย <laughs> ลวดลายดีขนาดนี้เจ้าชู้ขนาดไหนไม่รู้เอาว่ากันไปครับแซวนะฮะจะเรื่องจริงก็ขออภัยนะฮะจะเรื่องเล่นก็ขอว่าแซวกันแล้วกันนะครับ
มีงานเดือนนี้มีงานอีกวันที่สิบสองวันที่ยี่สิบ สามงานเลยผมเดือนนี้
มาไหม
ให้โชว์ได้โชว์ได้
มาไหม
โชว์เออนี่
มาไหมครับ <laughs> พี่บ่าวยิ้มเลย
ช่างตอนนางรองมาจัดได้ครับ
พี่บ่าวยิ้มเลย มาเลยครับโอ้ดันดีเหลือเกินครับเกียร์ดันเนียนเงียบ
เราทำเป็นพานดันเลยไหมขึ้นลงกี่บาท
เลย ลูกจะของ
เดินทางปลอดภัยครับ
ลูกหวานลูกกรอบไหม นี่แหละ ลำไยน้ำแร่ดินภูเขาไฟของแท้ครับคนไหนไม่เคยชิมก็ไปชิมมานะฮะท้ายรถคันขาวครับ พรุ่งนี้เจอกันพวกเขานะครับพรุ่งนี้เจอกันพวกเขานะครับ
เดินทางปลอดภัยครับเดินทางปลอดภัยครับ
ไปดงใหญ่บ้านตาเมิงครับไปตันหน่อยๆครับเที่ยงปั๊บเลยโอ้คนดงใหญ่ทานลำไยดีมากเลยครับ
เทเสร็จก็กลับกันเลยครับเดินทางปลอดภัยครับสายบุญ
บอกตาเมิงมาช่วยขายหน่อยตาเมิงก็นั่งยิ้มปะยิ้มเป้ยเลยใช่ครับ ว่าจะมาขายสักเจริญมาไม่ทันครับหมดก่อน
เดี๋ยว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 ใจเย็น
โอ้คันนี้สีส้มครับสวยแจ๋วเลยครับขอบคุณเจ้าของรถนะฮะที่นำทรายมาร่วมกันนะครับ งานพี่เกตครับแท้ทีมงานพี่ ต่อทีมงานทุกคนทุกท่านนะครับที่มาช่วยด้วยช่วยกันนะครับนำหินปูนทรายมาช่วย โอ้ครับ
อ่าเจอกันงานหน้า
อันนี้สีขาวครับเอาหินมาลงครับนี่คนที่มีความรักที่บริสุทธิ์ครับรักเดียวใจเดียวครับคนขับคนนี้เห็นแต่สีก็รู้เห็นสีรถก็รู้นะครับ คนนี้งูดินกินลึกนะฮะคนนี้อย่าเผลอนะครับคนนี้ที่เป็นแฟน <laughs> แซวแซว <laughs> ถ้าเจ้าชู้เป็นคงจะไม่คงคงไม่เป็นแบบนี้
นี่คันสุดท้าย
ถ้าเจ้าชู้เป็นเหมือนท่านรองจำรัดของพี่เมิ่งอย่างเงี้ยเจ้าชู้เป็นพอเขาเล่นเจ้าชู้เป็นเขาจะแอบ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  อันนี้เจ้าชู้ไม่เป็นเลยเป็นแบบนี้
โฆษกพูดทั้งวันเลยครับวันนี้
เอ้ยอะไรก็ดีหมดนะครับตัวเองพูดอะไรก็ดีหมดแหละนะเข้าข้างเจ้าของก็แหละแล้วตะเพิ่งนะ โอ้ยอันนี้ก็สีอันนี้สีอะไรครับสีใบตองใช่ไหมครับ สีฟ้าใช่ไหม สีใบตองไม่ลองน้ำตาครับเอาทรายมาลงด้วยครับ เอาสีใบตองมาลองเพื่อนคนนี้นะครับครับตรงนี้แหละ
เอาละครับเจอกันใหม่งานหน้าครับวันที่สิบสองกาบเชิง
นึกว่าสีใบตองมาลองน้ำตานะครับเพลงเขาว่าประมาณนี้
งานนี้ก็ประมาณนี้แหละครับ
โอเอ็มร้อยเพิ่งมาเนาะ
ขออนุญาตเดินทางกลับบ้านก่อนนะครับสวัสดีครับขอบคุณที่ติดตามรับชมครับผม
เอ็มร้อยลงไป ไว้ถวาย
ขอบคุณ
โอ้ไปทำบุญเลยครับ
รถบรรทุกสายบุญนะครับ
ถ้าตัวก็ตัวมาถึงยูซีบ้างนะสิบสองที่นั่งสามสิบที่นั่งร้อยที่นั่งครับติดต่อได้ครับทีมงานรถตู้ครับ
ที่มาร่วมงานในวันนี้ครับ ก็ คันไหนไม่ได้ถ่ายก็ขออภัยด้วย ไปไหนต่อครับ ครับผม
ทีมงานเราครับใจดีกันทุกคนครับทีมงานรถตู้นะฮะ